สบายดี มื้อนี้เป็น วันที่29เดือน พฤษภา ปี2021เนาะ ข้าพเจ้า แม่น มา รีวิว ทาง จากหนองคายไปหา อุดรเนาะ มันมี เป็นอย่างเขาเจ้าค่อยมารีวิวเพราะว่า มันมีการจับความไวทุก เนาะจับความไวแล้วก็ ผู้ใดละเมิดแล้วมันถูกปรับใหม่เลย อันนี้เริ่มแต่90นี่แหละ บ่เกิน90นี่ ข้าพเจ้ามาทุกครั้งเนาะมาหนองคายอุดร มาจากอุดรมาหนองคาย ก็มีเพิ่นจับอยู่ด้านหนึ่ง ฝาก ทางอุดรเนาะอาจจะว่าอยู่ฝ่ายอุดรชายแดนอุดรหนองคาย ละ มันก็มี ภาคเบื้องนี้อีก เนาะ ภาคเบื้องขวาเป็นผู้ใดสิ ทางเบื้องขวาเนาะเป็นผู้ที่ จับเวลาจับความไวผู้ที่จากอุดรไปหนองคาย จับแล้วก็แม่นว่าถูกปรับใหม่ทันทีเลยเพราะว่าตำรวจเขาเจ้ายามอยู่ แล้วหนองคายไปหาอุดรด้วยกัน มันอยู่ระหว่าง ชายแดนหนองคายอุดรนั่นแหละ งั้นล่ะจึงค่อยว่าผู้ใดเกิน90ก็อยากว่าบ่มุมแล้ว เนาะเพราะว่าเขาจับ เครื่องยาวทุกมือเลยอยู่บนใดเขาเจ้ายังซอกอยู่นี่นะ อันนี้อยากเอาให้ รีวิวให้กันไปเบิ้ง เพื่อเตือนสติกันบ่อยากให้ขับไปเนาะ นี่บ่เขาเจ้าก็ขับนำก้นรถ นี่แหละ รถเทรลเลอร์ที่พวกนี้แหละ เนาะ คันว่าบ่อีหลีก็บ่อยากแซงมัน เนาะรถเทรลเลอร์ตัวนี้ก็ขับอยู่ใน80เขาเจ้าก็พยายามสิแซงให้มันอยู่ให้มันเกินเรา เพราะว่านำก้นรถ วัสดุไวไฟมันก็อันตรายสมควรอยู่ แต่ว่าเขาก็พยายาม บ่แซงให้เกิน90พุ่นน่ะ เข็มเขาสิฮอด90เขาก็หยุด แซงซ่าๆได้ก็สร้าง หลังจากแซงวิทย์แล้วก็แม่น เข้าโลด เข้าซ้ายโลด เขาใส่แล้วก็คอยความไวลงเหลือ80คือเก่า พอเวลาแซงนี่โอ้มันยาก สิบ่ให้เกิน90มันยากอะเวลาแซง เดี๋ยว90ปลายพุ่นแหละ คันแล่นธรรมดานี่80ได้สบาย แต่ว่า80เฮาละนำก้นรถ อันนั้นเทรลเลอร์หรือว่ารถวัสดุไวไฟ ห่วยมันบ่อยากนำก้นเขาปานใดแล้วเป็นอย่างมา จากไวไฟมีแล้วมันก็ไวไฟคือดอยเขาว่า ไวไฟน้องก็ถือเขาปั๊บ ส่วนหลายเขาเจ้าจับอยู่แถวนี้แหละ เนาะ ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นจับอยู่บนใดนี่แหละแถวนี้นี่แหละเพิ่นมักจับ เขาเจ้าก็แล้วแต่80จับแล้วบัดนั้นพุ่นแหละอีกประมาณ2กิโล เพิ่นก็ไปลัดเอาเฮาอยู่ข้างหน้าพุ่นละบาดนี้ เพิ่น เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ลี้ไว้ดีได้เพิ่นก็บ่ได้ให้คนเห็นเด้ ตอนเพิ่นจับ คงไวหั่นน่ะ แล้วเจ้าค่อยว่าบุ้ยผู้ใดซอกเห็นข้าพเจ้าก็ มา10เทื่อก็ยังบ่เคยพ้อนะบ่เคยเห็นว่าเพิ่นจับอยู่บนใดก็แถวๆนี้ล่ะมานี่แหละ เพิ่นจับเนี่ย แล้วอีกประมาณอีก2ลักนี่มันตำรวจลัดไว้ละ เอาบาริเย่ลัดไว้แล้ว แล่แต่เลนเดียวแล้วก็ผู้ใด คนก็บอกเถื่อรถแล้วผู้ใดรถคันใดคันใดเกิน80เกิน80ก็ถือว่า ปรับ500บาท เนาะอันนี้เป็นของธรรมดาเรื่องกฎเกณฑ์เรื่องกฎหมายจราจรเนาะ ประเทศที่ว่าเจริญเท่าใดแห่งปฏิบัติล่ะเพราะว่าถนนหนทางเขาเจ้ามันได้มาตรฐานแล้วเด้ อันน่ะ จะต้องเรียนตามนั่นตามเพิ่นบอกกัน สมัยข้าพเจ้ายังหนุ่มน้อยเนาะ ข้าพเจ้าก็อยู่ไป เฮียนอยู่สหภาพโซเวียต คำว่าสหภาพโซเวียตสมัยตะกี้ก็แปลว่ารัสเซียเดี๋ยวนี้แหละ เขาเจ้าก็ ไป อันนั้นที่ว่าอยากได้ใบขับขี่สากลเนาะที่จริงก็มีอยู่แล้วใบขับขี่น่ะ แต่ลองอันที่ว่า คนหนุ่มน้อยลองไปเบิดไปเฮียนเอาเฮียนเสียเงินได้ เฮียนแล้วก็ไปเซ็ง โอ้ระเบียบเขาที่พิลึกเด้ ระเบียบเขาบ่แม่น ยังหลายกว่านี้อีก ต้องให้ขับเกินอีก บ่แม่นให้ขับหลุดเด้ อันเกินนั่นล่ะมันแฮ่งยากนะแฮ่งปฏิบัติยาก มันมีป้ายอันว่าต้องให้ขับเกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมง ป้ายสีฟ้าๆดอก แล้วมีขีดอิหยังหั่นนะ อยู่นี่มันบ่มีบ้านเฮาอยู่ลาวเฮาก็บ่มี บ่ให้ขับหลุดเด้ขับเจ้าขับหลุด ต้องให้ขับเกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ้าไปหลุด90กิโลเมตรเจ้าก็ถูกปรับอีกเพราะว่าหนทางตัวนั้นคือหนทางไฮเวย์ เจ้าต้องขับเกิน พอเจ้าขับซ่าหลายมันไปขวางผู้ที่ว่า เขาแล่นฟ้าวแล้วเขาแล่นเกินเพราะเขาต้องเกิน90ดิหนทางมันดีนะ เจ้าเราไปขับหลุดซะ ถูกปรับอะไรก็ได้ ส่วนหลายบ้านเขาละถูกปรับ นี่บ่เป็น ขับเกินแต่ขับหลุด เพราะว่าเขามีให้บอนให้ว่าให้ขับบอนใดช่วงใดให้ขับไวช่วงใดให้ขับซ่าดิ นะ ส่วนหลายละเมิดอัน ขับ ซ่าก่อน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงหั่นล่ะตัวนั้นล่ะ เห็นบ่แม่นอีหลีเห็นบ่ทุกมื้อเขาเจ้ามาต้องมี ลัดนี่ไว้โลด เห็นบ่ จักว่าทุกครั้งเขาเจ้ามาเขาเจ้าเที่ยวไปเที่ยวมานี่ อยากว่า10เทื่อนี่มีเทื่อเดียวอัน เขาเจ้าบ่ลัด10เทื่อถือว่า9เทื่อนี่ลัดแหละ เนาะ กำลังหยุดแล้วกำลังเช้าแล้วนี่เนาะ14นาฬิกา ถือว่าเบิดแล้ว บ่มีแล้วเห็นบ่3คันอยู่ขวามือก็ถือว่า แล่นเกินแล้วนี่นะ แล่นเกินนั่นแล่นเกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงน่ะเดี๋ยวอยู่ฟากขวามือก็แม่นคือกัน โอ้มื้อนี้ก็พอดีได้รีวิวภาพให้เบิ่ง เนาะ อันนี้ก็บ่แม่นว่านั่นดอกแม่นกฎระเบียบเพิ่นถูกต้อง เขาเจ้าก็รีวิวให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวหนองคายชาวอุดรหนองคาย นี่ให้มีสติระวังตัวนำกัน เวลาแล่นจากหนองคายมาอุดรนี่แล่นรถขับรถเนี่ย พยายามบ่ให้เกิน90แล้วแม่นว่าสิบ่ได้เสียเงิน 5,000 500 บาทนะ แล้วถูกเทศนาพร้อมเสียเปรียบพร้อม ได้เขา อันคัดคนลาวนี่สมัยตะกี้ลาวมันมาได้เดียว มันเว้าสั่งสอนเฮานี่สมมุตินะเนาะ ของธรรมดาไผคือกันนั่นแหละ ก็ต้องมีการ สั่งสอนตักเตือนกันถูกแล้วคนนั้นน่ะ เพิ่นเฮ็ดถูกหมดแล้วนะ ตักเตือนสั่งสอนว่าเจ้าขับไวหลาย ให้มีสติอะไรก็ถูกแล้ว เฮาผู้ใหญ่แล้ว อายุแก่กว่าเพิ่นแล้วหั่นน่ะแก่กว่าเจ้าแล้วเฮาก็เสียเปรียบเด้ เสียเกียรติศักดิ์ศรีเด้คนต่างชาติ <laughs> เนาะถือคนชาติอื่นมาบอกสอน เขาบอกว่าข้าเจ้าบ่ถือเสือโอ้ยข้าเจ้าก็เอาเลยๆ มันบ่ได้นะ มันแล่นช้าบ่เป็นเพราะว่าส่วนหลายมันขับ ข้าเจ้าขับรถเบนซ์เนี่ย รถเบนซ์มัน6สูบ เหยียบคันเร่งบาทหนึ่งมันฟาด120ละ มันแหงมันไว มันเร่งออก ตอนนี้ครับกระบะนี่โอ้ย ก็พอดีงาม กระบะรุ่นใหม่ก็เอาอีกไหน เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่นี่เหยียบคันเร่งน้อยนึงก็ไปคือกันแต่ว่าเสียเทียบใส่กับรถ6สูบเนาะรถเบนซ์รถทันสมัยมันก็บ่เทียบเขาบ่ได้ อันนั้นมันสปอร์ตแท้ๆมันแบบ อันนั้น เอิ้น อันรถเนาะ อันไอ้หยัง ซุปเปอร์เทอร์โบ เดี๋ยวนี้มันใส่กันแบบเทอร์โบเนี่ย รถกระบะนี่ก็ twin turbo หรือว่าเทอร์โบ หรือว่าเมกาเทอร์โบ หรือว่าเร่ง หอบไวได้ทันใจนะ ประเภทรถ6สูบรถ8สูบคือกับ รถเบนซ์รถนั่นน่ะรถเบนซ์รุ่นใหญ่กว่าหัน8สูบ รุ่น 4,500 หัน8สูบมันแฮง เหยียบคันเร่งน้อยนึงมันไป มันประหยัดน้ำมันดิคันเฮาเร่งขับไปไวหั่นน่ะคันเฮาแล่นประมาณ80 90เนี่ยเปลืองน้ำมันเนี่ยตรงกันข้ามเด้ เปลืองน้ำมันคันแล่นน่ะ100 520หั่นน่ะ ประหยัดน้ำมัน สั้นใด คันลุด100ลงไปแล้วไป90 80แล้ว น้ำมันรู้สึกจะเปลือง และรถพวกเพราะรถเขาให้แล่น ไว จะมาแล่นซ่า เนาะ สิพาขับไปแล้วก็สิพา นั่นฮอดอุดรแล้วก็สิพาลอด เข้าไปในเมืองอุดรเนาะพาลอดอัน อุมงค์เนาะเส้นทางลอดอุมงค์ เข้าไปเมืองอุดรเป็นเส้นทาง เนาะแห่งทำอิฐ ของจังหวัดอุดร เนาะมีเส้นทางลอดเส้นทางอุโมงค์ลอด เนาะแล้วก็เส้นทางยกระดับ เนาะยกระดับนี่ก็ มีมาโดนแล้วเนาะอยู่อุดรนี่นะครับ แต่ว่าลอดทางลอดอุโมงค์ลอดนี่ แปลว่าเป็นแห่งทำอิฐแหละ ของจังหวัดอุดร ต่อไปมันก็สิเฮ็ดลอดหลายบ่อนนั่นแหละ โดยเฉพาะแม่น ทางอัน เลี่ยงเมืองนี่แหละเพิ่นก็สิมีแผนเฮ็ดตามข้าพเจ้าเบิ่งก็สิมีแผนเฮ็ดหลายสมคันบ่เฮ็ดนี่ก็บ่ได้ สิขยายทางเท่าใดก็บ่ไหว เนาะ สิมีไปเรื่อยๆลอดทางรถไฟนี่มันต้องได้ลอดแหละ ห้อยส่วนห้อยแหละบ่ลอดบ่ได้สิมันแล่น รถข้ามทางรถไฟอยู่ ทันกินแหละ รถไฟมาเรื่อยๆได้บาดนี่เจ้าไหนรถทางรถไฟก็ รถไฟทางคูอีกแฮง ยากรถไฟมันมาเรื่อยมันขนส่งเรื่อย มันต้องได้เฮ็ดหนทางลอด หนทางรถไฟถ้าบ่เฮ็ดทางลอดเนาะถ้ามันเฮ็ดยาก เฮ็ดทางลอดยากอะเฮ็ดยกระดับแล้วบาดนี่ ถนนยกระดับข้าม ทางรถไฟแล้วบาด สองวิธี คือตัวนี้นี่แหละตัวใกล้ๆนี่ ตัวสิ ข้ามหนทางมันไฮเวย์ มิตรภาพไฮเวย์รถเที่ยวกันนั่นยังว่าจอด ให้รถไฟอัน ตอนรถไฟมาอยู่หั่นนะ มันมาเธอเดียวใครมือหนึ่งขบวนเดียวใครนี่มัน มือหนึ่งอย่างน้อยต้อง 5-6 ขบวน สนได้ นี่ อันนี้โฮมฮับเนาะ สิพารีวิวเบิ่งนี้ เห็นบ่ลดความเร็วเลยลดความเร็ว ก็ถือว่าเป็นทางรถไฟแล้วนี่นะ เจ้าบ่อยากลดกันแล้วแต่ไปฮอด บนทางรถไฟแล้วมันก็ตึกๆๆแล้ว แต่ว่าคันรถเบนซ์นี่มันบ่ย้านมันตัดขึ้นไปวุบ รถกระบะนี่บ่อยากปานใด แนบสิหัก นี่แหละ เห็นบ่ นี่ ตัวนี้อย่างขี้ร้ายก็ต้องเฮ็ด บ่เฮ็ดลอดก็เป็นเฮ็ดยกระดับ เส้นทางยกระดับ ส่วน คันยกระดับมันต้องวางแผนไว้ข้างหน้าเด้ วางแผนว่าคักได้เพราะว่าต่อไปมันสิมีหยังแด่ มันสิมี ทางต่อไปสิมีอย่างรถไฟทางคู่ ต้องได้ยกระดับหลายๆ ทางคู่แล้วมันจะมีรถไฟอันนั้น ความไวสูง ไทยจีนนั่น อีก มันต้องมาอยู่ใกล้ๆกันนี่แล้ว สิมายก10เทื่อ20เทื่อมันบ่ได้เลย ต้องวางแผนคักคันลอดนี่มันยังสบาย ลอดนี่มันยังเฮ็ด ผ่านมาเลยได้แต่ว่าส่วนหลายทางรถไฟลาวจีนนี่ มันก็บ่ยากดอกมันส่วนหลายมันเฮ็ดข้ามมาโลด เพราะว่ามันยกสูงๆเพราะว่ามันย่านน้ำท่วมเนี่ย ทางรถไฟลาวจีนนี่บ่ มันเฮ็ดเป็นคูไม่เฮ็ดเป็นยกระดับปึ๊ด ยกปึ๊ดบ่มีบ่อนใดละต่ำนะ เพราะว่ามันไล่ระดับน้ำท่วมขึ้นมาเท่าใดประวัติศาสตร์100 ปีมันเคยท่วมเท่าใด เขาคิดไล่เอาตัวเลขมาแล้วเขาต้องให้สูงกว่านั้นอีก2 เท่า คูณ2พุ่นสูง สันเด้มันบ่ทันเด้ อันนี้ผมบอก อุโมงค์ลอด อุโมงค์ลอดใต้ดินลอด ให้แล่นแต่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าได้ลดความไวลงจาก80ให้มันลงเหลือ70 60เห็นบ่ ตัวนี้มันลอด ทางอุโมงค์ลอด เข้าเมืองอุดรแห่งทำอิฐของ จังหวัดอุดรธานี ก็สวยงามสมควรอยู่ เฮ็ดใหม่ไฟแสงสี มันลอดบ่ยาวปานใด บางบ่อนมันยาวอยู่พัทยาหั่นยาว เกือบลักหนึ่งแหละนี่ก็200-300 เมตร ขึ้นมาเข้าไปในเมืองแล้วบัดนี้ เข้าไปในเมืองอันนี้ยังเป็นเส้นทาง มิตรภาพ ทางมิตรภาพหมายเลข2เป็นอย่างเพิ่นค่อยว่าเป็นเส้นทางมิตรภาพเนาะ เนื่องจากว่าตอน สมัย สงครามเวียดนามพุ่นแหละ เนาะอเมริกาเขาเจ้าก็มาสร้าง ฐานทัพเนาะฐานทัพเครื่องบินอยู่อุดร เขาเจ้าก็เลยเป็นผู้สร้างเอาเครื่องจักรเครื่องยนต์มาสร้างหนทาง พุ่นละมาแต่กรุงเทพมหานครพุ่น ซักมาใส่อุดรนี่ เรื่องราวมันนะ จึงค่อยว่าเพิ่นจึงค่อยว่าใส่ชื่อว่า ถนนมิตรภาพเนาะ ที่จริงก็ถนนหมายเลข2หั่นล่ะที่เว้าหั่นน่ะ แต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้าก็เว้าถนนหมายเลขหมายเลขเด้แต่ว่าถนนหมายเลข2นี่ ไปจะ ใส่ชื่อโลดว่าถนนมิตรภาพโลด นั่น เพราะมันเป็นถนนระหว่าง การร่วมมือเนาะ หรือว่าซอยการซอยเหลือล่าจาก นะกองทัพเนาะอเมริกาเด้ รัฐบาลอเมริกาสมัย50ปี60ปีหลังพุ่นแล้ว 50-60ปี หลังพุ่น50ปีผ่านมาพุ่น ก็เฮ็ดแต่2เลนตอนนั้นน่ะ2เลนแล้วมันก็มี2เลนแล้วมันก็มีอย่าง ปูแต่ยางธรรมดาอัสฟาลธรรมดา บัดมานะเพิ่นรัฐบาลไทยเพิ่นค่อยขยายหนทางตืมแต่ว่า จะปรับปรุงจากหนทางเก่าเนาะ บ่ได้มันสั้นหลายก็ตัดลง ยังไปให้แล้ว จนว่าได้เส้นทางมาตรฐาน แท้ๆเนาะ เฮาก็ ซักไปใส่ศาลากลางนี่แหละอุดรธานี นี่เนาะ เข้าไปในเมืองก็รถก็ติดธรรมดาแล้ว แต่นี่ข้าพเจ้าเว้นแล้วนี่ครับไปตอนคัด ข้าพเจ้าบ่เลี้ยวขวานี่ไปซื้อก็ถือว่ารถจะติดแล้ว คอยไปเจอไฟดอกไฟแดงไปแล้ว อันนี้มาทางลัดแด ก็ยังว่าสำนี้ เนาะ นี่มัน จังหวัดอุดรเมืองอุดร ใจกลางเมืองอุดรนั่นนี่นะ ถนนโพนพิสัยว่าซั่นเด้ สิพารีวิวพาท่านไปชมสวนประจักษ์เนาะ หนองประจักษ์เนาะ หนองประจักษ์อยู่ทางกลาง แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดสวน คือว่าสวนประจักษ์เนาะ ขวามือนี่แหละเป็นสวนประจักษ์ สวนหนองประจักษ์ แต่ก่อนแถวเบื้องขวามือนี่ก็ โอ้ย มีแต่บ่อนขายเครื่องยามมื้อแลง เบื้องขวามือนี่ก็แม่นว่ายามนี่แหละ บ่ายๆ ที่ละคนมันย่างออกกำลังกาย เดี๋ยวนี้บ่มี เพราะว่าเพิ่นห้ามเด้ เห็นบ่ ขวามือมีตัวเป็ดสองตัว อุดรธานี นี่หนองประจักษ์ ตัวเป็ดสองโต สี่โต สองคู่ ลอยอยู่น้ำหั่นน่ะ เบื้องขวาฟากนั่นน่ะแม่นโรงพยาบาลอุดรเนาะ ฟากกำนั้น แล้วก็เป็นธาตุสีเหลืองๆ หั่นละแม่นธาตุวัดโพธิ์ศรีเนาะ นี่ขวามือนี่แม่น ขวามือนี่แม่นดับเพลิง ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดอุดร นี่ เอา ขวามือแล้วมันเลี้ยวไปหา อันนี้ถนนนี่มันถนนโพธิ์ศรีนะ ขวามือจะเลี้ยวไปหาวัดโพธิ์ศรี เอา หยุดที่นี่เพราะว่าได้ลงคลิปหลายๆ ครั้งแล้วเนาะ เอา โชคดี โชคดี